สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ufa Talk นะครับผมรายการที่จะรวบรวมข่าวสารกีฬาของโลกฟุตบอลรวมไว้ที่นี่นะครับผมวันนี้เรากลับมา topic ที่มีชื่อว่าฉาวหนักกรีนวู้ดทำร้ายร่างกายแฟนสาว ซึ่งหากตามเนื้อข่าวแล้วมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้อย่างสุดๆเลยแหละครับผมเพราะว่าการใช้ความรุนแรงเนี่ยมันไม่ควรที่จะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเลยนะครับผมยกเว้นบนเตียงก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะล้อเล่นนะครับผมก็มาคุยกันซีเรียสเลยละกันนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ให้อภัยกันไม่ได้นะครับผมยิ่งการที่เราเป็นผู้ชายแล้วก็ไปทำร้ายผู้หญิงเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องที่แบบยังไงก็ให้อภัยไม่ได้แน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อข่าวเลยดีกว่านะครับประเด็นร้อนในโลกออนไลน์นาทีนี้นะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของนักเตะแมนยูนะครับที่ ชื่อว่ากรีนวูดเนี่ยทำร้ายร่างกายแฟนสาวข่าวดังกล่าวนะครับทำให้แฟนเพจแมนยูเนี่ยจะต้องแถลงการอย่างด่วนนะครับผมเพราะว่าข่าวเนี่ยสะพัดไปเร็วมากๆครับด้วยโลกอินเทอร์เน็ตในเวลานี้นะครับแมนยูเนี่ยจะต้องแถลงรับรู้เรื่องที่เมสันกรีนวูดเนี่ยทำร้ายแฟนสาวแต่ว่าทางของสโมสรแมนยูนะครับก็ยังไม่ขอออกความเห็นจนกว่าจะสืบรู้ความจริงที่แน่ชัดที่สุดนะครับผมแต่ว่าทางสโมสรเนี่ยก็ประกาศชัดเจนครับว่าสโมสรเนี่ยต่อต้านการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบพร้อมเรียกนักเตะรายนี้เข้าพบโดยด่วนที่สุดครับผม สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแต่ว่าพอผมเริ่มหาข้อมูลเนี่ยก็เริ่มได้ info ที่ทำให้เราเนี่ยอาจจะมีมูลความจริงก็ได้นะสำหรับกรีนวูดนะครับโอเคก็ฟังหูไว้หูแล้วกันเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูก 100% แต่ว่าข่าวเนี่ยมันเป็นข่าวที่เป็นเรื่องจริงนะโอเคมาร็อบสันนะครับผมนางแบบชื่อดังนะครับเริ่มออกเดทกับกรีนวูดเนี่ยนักเตะของแมนยูวัย 20 ปีนะครับเมื่อช่วงต้นปี 2019 ก็คือ 2-3 ปีแล้วนะครับผมอย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งคู่เคยแยกทางกันไปเมื่อเดือนกันยายนปี 2020 ครับหลังจากที่กรีนวูดและฟิลโฟเดนเนี่ยดาวเตะของแมนซิตี้แล้วก็ของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมแหกมาตรการโควิดด้วยการพาหญิงอื่นเนี่ยเข้าไปที่พักตอนเก็บตัวแคมป์ทีมชาติ เรื่องนี้เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะไม่ใช่ fake news อะไรก็ตามแต่นะครับถึงกระนั้นเนี่ยนะครับผมนางแบบสาวล็อบสันเนี่ยก็ยังให้อภัยไอ้กรีนวูดอยู่นะครับแล้วก็กลับมาหาคบดูใจกันอีกครั้งซึ่งกรีนวูดเนี่ยก็เคยโดน ได้รับคำตักเตือนจากแมนยูด้วยนะครับผมเรื่องการละเมิดวินัยหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งหากเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยที่ว่า เมสันกรีนวูดกองหน้าของแมนยูเนี่ยจะมีการกระทำแบบนั้นก็เป็นได้นะครับโดยเนื้อข่าวที่ไปหามาเขาบอกว่าที่การทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าเมสันเนี่ยขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยมีเซ็กก็คือทำอะไรอย่างว่ากันนั่นแหละครับแต่ว่านางแบบชื่อดังนะครับลบสันเนี่ยปฏิเสธการมีเซ็กด้วยกับเมสันนะครับทำให้กรีนวูดเนี่ยต้องลงไม้ลงมือนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องจริงก็เป็นได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องรอดูกันไปอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อว่าความจริงอาจจะมีเปลี่ยนอะไรกันไปมานะครับผมซึ่ง ถ้าพูดกันตามตรงก็บอกเลยว่ามีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงแต่ว่าก็รอแถลงข่าวอีกทีดีกว่าครับแต่นี่คือข้อมูลเบื้องต้นที่บางทีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องอยากรู้เอาไว้นะครับก็เลยรายงานให้ฟังกันนั่นเองนะครับผมแต่ว่า รอทางสโมสรประกาศแถลงอีกทีดีกว่านะครับผมแต่ว่าก็ประวัติมันก็ค่อนข้างแย่นะทำให้เราเชื่อยากด้วยยิ่งใครที่เป็นแฟนแมนยูอยู่แล้วบอกเลยว่าเสียใจไอเด็กคนนี้มากๆแน่นอนครับผม